ลองนึกภาพตามนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาเทคโนโลยีสุดล้ำมาเจอกับการเกษตร ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์เราเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ฟาร์มในอนาคตเนี่ยหน้าตาของมันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน นี่คือคำถามใหญ่ของยุคเราเลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นเหมือนโจทย์ที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมใหม่ๆ ทางการเกษตร เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการปลูกพืช หรือว่าเลี้ยงสัตว์แบบเดิมๆ อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องของการหาคำตอบให้กับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของมนุษยชาติเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยภาคการเกษตรสมัยใหม่กำลังเจอกับความท้าทายหลายด้านมากๆครับ แบบว่ามาพร้อมๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นทุกวันๆแล้วไหนจะปัญหาขาดแคลนแรงงานอีก แถมยังต้องเพิ่มผลผลิตให้ได้มากที่สุด โดยใช้ทรัพยากรเท่าเดิมหรือน้อยลงด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีแรงกดดันเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกที่ว่าต้องทำฟาร์มแบบยั่งยืนขึ้น และทางออกที่หลายๆ คนกำลังจับตามองกันอยู่ตอนนี้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเกษตรอัจฉริยะ หรือ Smart Agriculture ครับ ซึ่งมันเป็นคำเรียกรวมๆของโซลูชันทางเทคโนโลยี ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดที่เราเพิ่งพูดถึงกันไป ต้องย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่าแนวคิดนี้เนี่ยไม่ใช่การเอาเทคโนโลยีมาแทนที่เกษตรกรนะครับ แต่เป็นการเสริมพลัง เป็นการมอบเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่าครับ หัวข้อนี้จะเน้นไปที่การใช้ข้อมูลเพื่อทำให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมในฟาร์มได้ลึกซึ้งขึ้นมากๆ มันเหมือนกับการมอบประสาทสัมผัสพิเศษให้กับเกษตรกรเลยละครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ สิ่งที่เรียกว่า Internet of Things หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ไอ โอ ที ครับ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือการเอาอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยมาเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตทำให้พวกมันสามารถคุยกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เองตลอดเวลาเลยครับ และนี่คือตัวอย่างจริงจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ภาพนี้อาจจะดูมีรายละเอียดเยอะหน่อย ไม่ต้องพยายามอ่านทั้งหมดก็ได้นะครับ เพราะหัวใจของมันก็คือ ชุดอุปกรณ์ที่เป็นเหมือนสมองกลของฟาร์มไก่ มันมีไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์หลายอย่างเลย ทั้งวัดอุณหภูมิ ความชื้น หรือแม้กระทั่งแก๊สแอมโมเนีย คือมันเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลฟาร์มให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ แล้วมันทำงานยังไง เออกระบวนการมันง่ายมาก ๆ เลยครับ สเต็ปแรกเลยก็คือบรรดาเซ็นเซอร์เนี่ยจะคอยเก็บข้อมูลสภาพแวดล้อมต่างๆ ในโรงเรือน จากนั้นข้อมูลก็จะถูกส่งไปให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ประมวลผล แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดแบบไร้สายขึ้นไปเก็บบนคลาวด์ สุดท้ายเกษตรกรก็จะได้รับการแจ้งเตือนต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบเรียลไทม์เลยครับ ทีนี้ส่วนที่น่าสนใจมากๆก็คือ ผลลัพธ์ที่เกษตรกรจะได้เห็นนี่แหละครับ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกเอามาแสดงผลบนหน้าจอแดชบอร์ดแบบนี้เลย ภาพนี้อาจจะดูซับซ้อนไปหน่อยนะครับ แต่หลักการของมันก็คือทำให้เกษตรกรสามารถเห็นข้อมูลทุกอย่างในฟาร์ม ได้แบบสดๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือเมื่อไหร่ก็ตาม ขอแค่มีสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ก็พอ ประเด็นสำคัญก็คือ การที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือแบบ real time เนี่ย มันช่วยให้เกษตรกรตัดสินใจได้ดีขึ้น เร็วขึ้นมากๆ ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ สัตว์ในฟาร์มก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ลดความสูญเสียที่ไม่จำเป็น แล้วก็ช่วยให้ผลผลิตโดยรวมดีขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับ พักเรื่องการเฝ้าระวังไว้ก่อน ทีนี้เราจะย้ายไปดูเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือระบบอัตโนมัติที่มันทำงานได้ด้วยตัวเองเลย มาดูเคสที่ สอง ของเรากันครับ และพระเอกของเรื่องนี้ก็คือ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องจักรมันฉลาดขึ้น สามารถทำงานซับซ้อนๆอย่างการมองเห็น การแยกแยะสิ่งต่างๆ หรือแม้แต่การตัดสินใจทำได้คล้ายๆ กับมนุษย์เลย และนี่คือตัวเลขที่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ หุ่นยนต์กำจัดวัชพืชที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยหนึ่งตัวราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือก็คือประมาณล้านแปดแสนบาท ฟังดูเยอะมากใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับค่าแรงคนงาน และค่าสารเคมีที่ต้องจ่ายในระยะยาวแล้วเนี่ยสำหรับฟาร์มขนาดใหญ่ การลงทุนนี้อาจจะคุ้มค่ามากๆเลยก็ได้ครับ ตารางนี้เทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่า เอ ไอ เข้ามาเปลี่ยนวิธีการกำจัดวัชพืชไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากเดิมที่ต้องใช้แรงงานคน ต้องพึ่งพายาฆ่าหญ้า ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบอัตโนมัติ ที่ไม่ต้องใช้สารเคมีเลยแม้แต่นิดเดียว แถมยังทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนโดยใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ด้วย คำถามคือ แล้วหุ่นยนต์มันรู้ได้ยังไง ว่าต้นไหนคือพืชผล แล้วต้นไหนคือวัชพืช คือมันมีตาครับ ซึ่งก็คือกล้องที่ติดอยู่บนตัวมันนั่นแหละ มันจะคอยสแกนพื้นที่ไปเรื่อยๆ จากนั้น เอ ไอ ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์ภาพเพื่อแยกแยะ พอเจอวัชพืชปุ๊บ แขนกลก็จะเข้าไปจัดการทันทีอย่างแม่นยำเลย แล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา ระบบก็จะส่งสัญญาณเตือนไปที่เกษตรกรทันทีครับ พอเราเห็นตัวอย่างไปแล้วทั้งสองเรื่อง ทั้งเซ็นเซอร์ในฟาร์มไก่แล้วก็หุ่นยนต์กำจัดวัชพืช คำถามต่อมาก็คือ แล้วอนาคตล่ะ เทคโนโลยีการเกษตรมันกำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหนต่อ ก้าวต่อไปมีคำศัพท์คำหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือคำว่า agentic เอ ไอ ซึ่งมันคือ เอ ไอ ที่พัฒนาไปอีกขั้นจากที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน คือมันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่คอยทำงานตามคำสั่งอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือระบบอัจฉริยะที่สามารถวางกลยุทธ์ และตัดสินใจเรื่องต่างๆ ให้กับฟาร์มได้ทั้งระบบเลย ลองนึกภาพ เอ ไอ ที่สามารถสั่งโดรนให้บินไปสำรวจพื้นที่ได้เอง สั่งรถไถให้ไปเตรียมดิน หรือปรับการให้น้ำได้เองทั้งหมด โดยวิเคราะห์จากข้อมูลสภาพอากาศและราคาตลาดแบบเรียลไทม์เนี่ยแหละครับ ภาพของฟาร์มในอนาคต การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ มันก็พาเรากลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆว่า ในเมื่อเทคโนโลยีกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของไร่นาอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่ออนาคตของอาหารบนจานของเราทุกคนยังไง นี่คือคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงครับ